แนะนำกิจกรรม ศึกเดือดแดนเร้นลับ ไปลง dungeon ต่อสู้กับศัตรูสุดโหด เพื่อแลกรับกับของรางวัลต่างๆมากมาย และยังเป็นการช่วยเหลือเหล่าผองเพื่อนในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปในตัวอีกด้วย รายละเอียดของกิจกรรมนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่จากเกม Genshin Impact กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ศึกเดือดแดนเร้นลับ ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมลงดันตีมอนนั่นเอง โดยจะมีศัตรูประเภทบอสปรากฏตัวด้วยกัน สาม ตัวนะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะไปสู้กับบอสตัวไหนก่อนตามลำดับก่อนหลังได้เลย โดยทุกครั้งก่อนการเริ่มต่อสู้ผู้เล่นจะสามารถเลือกระดับความยากของการต่อสู้ได้ โดยจะมีระดับความยากอยู่ด้วยกัน ห้า ระดับคือ ระดับธรรมดา ระดับขั้นสูง ระดับยาก ระดับอันตราย และระดับไร้เทียมทาน ถ้าจะให้เปรียบเป็นเหรียญตาก็ได้ดังนี้นะครับ ก็คือเหรียญทองแดงหนึ่ง เหรียญทองแดงสอง เหรียญเงิน เหรียญทอง และเหรียญแพลตตินัม ซึ่งผมขอแนะนำนะครับว่าให้ลงเล่นในระดับความยากที่เราเล่นไหวก็พอนะครับ เพราะยิ่งเล่นในระดับความยากที่มากขึ้น เงื่อนไขในการผ่านด่านก็จะยิ่งยากเป็นเงาตามตัว หรือก็คือมันจำกัดเวลานั่นเอง ถ้าเกิดเราปราบบอสไม่สำเร็จตามระยะเวลาเนี่ย เราก็ถือว่าเราแพ้ไปในการเล่นในครั้งนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากเราฝ่าฟันระดับความยากเหล่านี้ไปได้ มันก็มีของรางวัลตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ให้เราลงเล่นในระดับความยากที่เราเล่นไหวก็พอนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีอาการหัวร้อนและเสียสุขภาพจิตก็เป็นได้นะครับผม เมื่อเราเลือกระดับความยากเสร็จแล้วต่อไปก็ให้เราเลือกของรางวัลที่เราจะได้รับจากการต่อสู้กับบอสเป็นตัวๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่รางวัลของแบบรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนะ เป็นรางวัลรายรอบนะครับ ในที่นี้ก็คือให้เราเลือกการสุ่ม drop ชุดเซตของ artifact ที่เราต้องการนั่นเอง โดยจะมีของรางวัลอื่นๆแจกด้วยนะ คือถ้าเกิดเราไปลงดัน artifact อย่างเดียวเนี่ย เราก็จะได้ชุดสุ่มของ artifact แล้วก็โมราแล้วก็ของจุกจิกที่นิดหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาลงไอ้เจ้าตัวกิจกรรมตัวนี้เนี่ย มันจะมีของอย่างอื่น drop เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะ ดังนั้นใครที่เป็นสายฟาร์ม artifact เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีแหล่งที่ฟาร์ม artifact แหล่งใหม่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ และก่อนจบหน้านี้หากใครอยากจะลองลง dungeon นะครับ ไปกับเพื่อนๆ ไปช่วยกันลุมตีบอสเนี่ย ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะท้าทายคนเดียวหรือจะจับคู่ท้าทาย คืออันนี้ผมต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าใครเลือกสู้กับบอสแบบจับคู่ท้าทายเนี่ย ตัวบอสมันจะปรับระดับความเก่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อรับมือกับผู้เล่นหลายคนนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ตรงจุดนี้ผมจะไม่ขออธิบายมากนะครับ ดังนั้นผมจะไปขออธิบายในส่วนของการท้าทายคนเดียวก็แล้วกันนะครับ เสร็จจากการตั้งค่าของรางวัลเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่อไปตัวกิจกรรมจะพาเรามายังหน้าของบอสนะครับ ซึ่งจะให้เรานะครับผู้เล่นเลือกได้ว่าจะสู้กับบอสตัวไหนก่อน ซึ่งจะมี สาม ตัวด้วยกัน โดยในรอบนี้จะมีบอสไฮโดรทูป้า บอสลาวาดากอนสเตจู และบอส Secret Sword Automatron Oversea Device นะครับ ก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับว่ารักชอบบอสตัวไหนนะ ก็เลือกไปเลย จากนั้นก็มาถึงคิวการเลือกตัวละครของเราทำการปั้นทีม สี่ คนออกมา เพื่อทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสนะครับ โดยระหว่างการเลือกตัวนี้เนี่ยทางกิจกรรมเขาก็ได้จัดนะครับ มีการเพิ่ม buff ให้กับบางตัวละครอีกด้วย โดยจะทำการแยกกลุ่มออกมาให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เพื่อนๆจะเลือกใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครที่ได้รับ buff เหล่านั้น หรือจะจัดทีมตามรูปแบบที่เราต้องการก็ได้ ไม่ว่ากัน และเมื่อเลือกตัวละครจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเข้าสู่ห้องบอส เพื่อไปตบเกรียนบอสกันได้ตามสบายเลยนะครับ และเมื่อเราจัดการบอสเสร็จแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือ จะมีดอกเลไลของรางวัลนะครับ ของรอบนั้นงอกออกมาเป็นดอกสีแดง จะมีคบไฟเปลี่ยนฉากไปสู้กับบอสห้องต่อไปก็คือให้เราเลือกบอสตัวต่อไปนั่นแหละ และเราสามารถเลือกที่จะออกจาก dungeon เป็นการชั่วคราวได้อีกด้วย ในส่วนของดอกเลไลนี้นะครับ หากเราเลือกรับของรางวัล เราก็จะได้รับชุดสุ่ม artifact ตามที่เราตั้งค่าไว้ก่อนเข้าห้องบอสนั่นแหละครับ พร้อมทั้งยังได้แต้มของรางวัลเพิ่มเติมจากตัวกิจกรรมนี้อีกด้วย ซึ่งตัวกิจกรรมนี้จะมีการแจกของรางวัลเพิ่มเติมในทุกๆแต้มรางวัลทุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม โดยของรางวัลนั้นก็จะเป็นการสุ่มแจก artifact เพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นนั่นเอง สมมุติปกติเราสุ่ม artifact แล้วได้สีทอง สาม ชิ้น ถ้าเราได้ของรางวัลเพิ่มเติมจากจุดนี้ เราก็จะได้ artifact เพิ่มเติมเป็น สี่ ชิ้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าสายฟาร์ม artifact เนี่ยมียิ้มแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นในระดับความยากที่ระดับยากขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้มานะ เอาละพูดถึงของรางวัลจากกิจกรรมนี้แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เขาแจกนะครับไอเทมใหม่หนึ่งชิ้นนะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือเป็นไอเทมรูปปากกาขนนกนะครับ ที่มีความสามารถในการ reset การสุ่มค่า status รองของ artifact ได้ โอ้โห ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ โดยไอเทมชิ้นนี้ผู้เล่นทุกคนจะได้รับอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าผู้เล่นมีแต้มคะแนนสะสมจากการเปิดดอกเลไลสีแดงเนี่ยที่ได้จากกิจกรรมเนี่ยได้แต้มสะสมครบ หนึ่งพันสองร้อย แต้ม ก็จะได้มา หนึ่ง ชิ้นนะครับ หรือทำการเคลียร์บอสในระดับความยากระดับ อันตรายหรือสูงกว่านะครับ นั่นก็คือระดับอันตรายแล้วก็ไร้เทียมทานนั่นแหละสองระดับนี้นะ ถ้าทำได้ก็รับไปอีกสองชิ้นเลย แต่ผมไปลองมาแล้วครับ ระดับอันตรายนี่คือไม่รอดครับ บอสตัวแรกเจ้าทูป้าก็ก็ก็ไปแล้วครับผมอะตีไม่ตายครับ เวลาหมดก่อน เพื่อนๆคนไหนเล่นผ่านก็ไปลองกันได้นะ สู้ๆนะครับ ผมเอาใจช่วย นอกจากไอเทม reset status รองของ artifact แล้วนะครับ ในระดับความยากระดับธรรมดาถึงระดับความยากระดับยาก ตัวกิจกรรมนี้เขาก็จะแจก primogem เหรียญโมราและสมุดอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับสำหรับผมผมมองว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจัดทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นที่เป็นประเภทที่ว่าแบบปั้นตัวละครมาดีแล้วของถึงแล้วอะไรเงี้ย ซี หก อะไรอย่างเงี้ย ซี หก อาร์ ห้า อะไรเงี้ยมีเวทีได้ปล่อยของนะครับ พวก showcase หลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เล่นกันได้แบบชิลๆสบายๆเลยอะแต่สำหรับผู้เล่นปกติแบบผมนะครับ ก็ก็ก็เล่นได้แหละนะ แต่ได้แค่ระดับความยากแค่นั้นแหละครับ ไปมากกว่านี้ไม่ไหวละ เอาเป็นว่าผมเล็งแค่รางวัลเป็น primogem ครับนะ แล้วก็เก็บคะแนนกิจกรรมให้ครบ พันสองร้อย แต้ม แล้วก็เอาไอตัวไอเทม reset ค่า status artifact มาหนึ่งชิ้นก็พอแล้วครับนะ อย่าโลภมาก โลภมากแล้วเหนื่อยครับ ดังนั้นนะครับ ใครมีความสามารถในการที่จะเล่นไปสูงกว่านี้ก็ลุยเลยครับ ไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วนะ สู้ๆนะ ในส่วนของเนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้ Paimon จะได้ข่าวว่าที่ประเทศ Liyue ได้เกิดเหตุไม่ปกติเกิดขึ้น เพราะได้มีกองทหารมิลิลิตจำนวนมากมาตั้งค่ายที่บริเวณซอลเทเรส สงสัยจังว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นหรือเปล่า Paimon จะทำการชวนนักเดินทางนะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยกัน ทางนักเดินทางเองก็เห็นดีด้วย เพราะว่าไม่แน่ เขาอาจจะพอช่วยเหลืออะไรในเรื่องนี้ได้บ้างก็เป็นได้ ดังนั้นทั้งสองคนนะครับสองคู่หูนักเดินทางกับ Paimon จึงออกเดินทางไปยังซอลเทเรสที่ประเทศ Liyue ในทันทีนะครับ เมื่อทั้งคู่มาถึงก็ได้เห็นกองกำลังทหารมิลิลิตตั้งค่ายล้อมกลุ่มก้อนกระแสพลังสีแดงอยู่เอาไว้อย่างหนาแน่น และเมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้ตัวค่ายนะครับจู่ๆก็ถูกนายทหารคนหนึ่งเรียกให้หยุดในทันที เพราะว่าข้างหน้านี้เนี่ยมันมีความอันตรายสูง ไม่ควรเข้าไปใกล้ แต่หลังจากนั้นท่าทีของนายทหารคนนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะเขาว่าจำได้ว่าเฮ้ยนี่มันนักเดินทางที่เคยได้รับการยกย่องจากเสนาธิการซูดิงนี่หว่า ก่อนที่เขาจะเชิญนักเดินทางกับ Paimon นะครับไปพบกับผู้ดูแลที่ค่ายนี้ที่กระโจมบัญชาการ ซึ่งที่นั่นเราจะได้พบกับเคอฉิงนะครับ หลังการทักทายเล็กน้อยจบลง เคอฉิงจะเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่า ตอนนี้กระแสพลังในบริเวณนี้เนี่ยจู่ๆมันก็เกิดการแปรปรวน ส่งผลทำให้เกิดเหล่า monster เนี่ยทะลักบุกออกมาโจมตีอยู่บ่อยครั้ง แม้เธอกับกองกำลังทหารมิลิลิตเนี่ยจะทำการกำจัด monster ที่ทะลักออกมาแล้ว แต่จุดกระแสพลังมันดันไม่หายไป แถมใครก็ตามที่ไปสัมผัสกับจุดสนามพลังนี้ก็จะถูกส่งตัวไปยัง dungeon แปลกๆอีกด้วย ในตอนนี้เธอได้สั่งให้กองทหารเนี่ยทำการตั้งค่ายล้อมเอาไว้อย่างแข็งขันแล้ว และกำลังรอเย่หลานที่ตอนนี้เธอนำกลุ่มทหารฝีมือดี ไปทำการสำรวจ dungeon เพื่อเก็บข้อมูลกลับมา เพื่อที่ว่าทางเคอฉิงเองเนี่ยจะได้เลือกวิธีการจัดการได้อย่างเหมาะสมต่อไป ซึ่งเมื่อพูดถึงเย่หลานนะครับ เย่หลานก็กลับมาพอดีนะ แล้วก็มารายงานผลการสำรวจใน dungeon ให้กับทุกคนได้ฟัง โดยมีใจความว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเป็นผลตกค้างจากการแปรปรวนของกระแสพลัง โดยมันกำลังจำลองสงครามอันดุเดือดที่มันได้บันทึกไว้ใน dungeon ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ประเทศมอนสเตด แต่โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยได้อัศวินผู้ทรงเกียรติร่วมมือกับ Dark Knight Hero จัดการกับ monster ที่ทะลักออกมาจากกระแสพลังที่แปรปรวนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งกระแสพลังเนี่ยกลับคืนมาเป็นปกติ สรุปก็คือเหตุการณ์นั้นน่ะมันคล้ายกับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในตอนนี้เลย จริงไหมล่ะนักเดินทาง เย่หลานจะทำการเซลนักเดินทางไปทีนึงนะครับ ก่อนจะพูดต่อไปอีกว่า แต่ในครั้งนี้ลำพังการจัดการกับ monster ที่ทะลักออกมานี้เนี่ยมันไม่เพียงพอ เราจำเป็นต้องบุกเข้าไปใน dungeon โดยตรง เพื่อไปจัดการกับ monster ตามเงื่อนไขบางอย่าง แต่ตัว dungeon เองเนี่ยมันก็มีระดับความลึกของชั้นของมันอยู่ ยิ่งเข้าไปลึกเงื่อนไขที่ทำได้เนี่ยก็ยิ่งยาก แถม monster ก็ยิ่งดุร้ายและแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย แถมเหล่าทหารส่วนใหญ่พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก dungeon ทำให้ไร้เรี่ยวแรงบ้าง ใช้ทักษะฝีมืออะไรไม่ได้บ้าง จะมีหลงเหลือรอดก็เพียงบางคนเท่านั้นแหละที่จะพอมีภูมิต้านทาน แล้วก็มองเห็นเงื่อนไขบางอย่างของ dungeon ในชั้นนั้นๆได้ ซึ่งเมื่อทำการประเมินแล้วก็ดูเหมือนว่าหากลุยต่อไปทั้งแบบนี้เนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสีย ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะนำทีมลาดตระเวนน่ะถอยกลับมาตั้งหลัก เพื่อที่จะได้วางแผนหาทางทำอะไรต่อไป ซึ่งเย่หลานก็จะแนะนำว่าหากได้ใครเนี่ยเป็นผู้นำทัพหน่วยเล็กๆ ที่มีภูมิต้านทานเนี่ยไปโจมตีจุดสำคัญของกระแสพลังได้ก็คงจะดี เคอฉิงจึงสรุปออกเป็นสองแนวทางในการปฏิบัตินะครับว่าคือ หนึ่ง ให้คอยล้อมจุดกระแสพลังนี้เอาไว้ แล้วก็พยายามจัดการกับ monster ที่ทะลักออกมาเรื่อยๆ จนกว่ากระแสพลังนี้จะเกิดความสมดุลแล้วก็ปิดตัวเองไปในท้ายที่สุด แต่มันจะเปลืองเวลาทรัพยากรและกำลังคนเป็นอย่างมาก หรือ สอง จัดตั้งหน่วยยอดฝีมือกลุ่มเล็กๆ บุกไปโจมตีจุดสำคัญของกระแสพลังเลยนะครับ อย่างที่เย่หลานแนะนำนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจำนวนของ monster ที่ทะลักออกมาเนี่ยมันจะลดลง แล้วก็ใช้กำลังคนน้อยกว่าอีกด้วย และผู้ที่เป็นผู้นำหน่วยกลุ่มเล็กๆ เข้าไปโจมตีจุดสำคัญของกระแสพลังเนี่ยก็คือนักเดินทางนั่นเองนะครับ โดยนักเดินทางเนี่ยเขาก็จะเห็นดีด้วยนะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ที่ประเทศมอนสเตดมาแล้ว หลังจากตกลงกันได้นะครับ เคอฉิงก็จะเริ่มสั่งการให้ทุกคนเนี่ยเริ่มปฏิบัติการตามแผนในทันที ก็คือให้นักเดินทางเนี่ยจัดทีมแล้วเข้าไปโจมตีกระแสพลังใน dungeon เคอฉิงจะทำการตั้งค่ายล้อมจุดกระแสพลังนี้เอาไว้ คอยจัดการกับ monster ที่พลัดหลงออกมา และทำการรายงานเรื่องนี้ไปยังส่วนกลางเพื่อขอการสนับสนุน ส่วนเย่หลานจะทำการจัดทีมสำรวจ dungeon เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลต่อไป เพื่อที่จะเอาไว้ใช้จัดการกับเจ้า dungeon นี้อย่างเด็ดขาดในอนาคต และนี่ก็จะถือว่าเป็นการเปิดกิจกรรมนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ต่อจากนี้ก็ให้ผู้เล่นนะครับ เคลียร์กิจกรรมนี้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะในระดับความยากระดับใดก็ตามนะครับ แล้วเมื่อเราเคลียร์เสร็จแล้วก็ออกมาจาก dungeon นะครับ นักเดินทางจะกลับมารายงานผลให้กับทุกคนได้ฟัง ซึ่งทางเย่หลานพอได้ฟังก็จะสรุปว่าการโจมตีจุดสำคัญของกระแสพลังนี้ ช่วยลดจำนวน monster ที่ทะลักออกมาได้จริงๆด้วย เคอชิงเองก็จะได้รับการตอบกลับจากส่วนกลางนะครับ ว่าจะให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่เลย ซึ่งเนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเปิด dungeon อย่างอิสระให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปตีบอสได้ตามความต้องการเลยนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรม ศึกเดือดแดนเร้นลับ จากเกม Genshin Impact กิจกรรมนี้ก็เป็น ContentEndgame ใหม่นะครับ ใครไหวแค่ไหนก็ไปเล่นเอาเท่าที่เราไหวนะ เห็นมีคนบอกว่ากิจกรรมนี้หากเคลียร์ระดับสูงๆได้ เราจะได้รับ skin อาวุธมาด้วยนะ เออ ใครสนใจก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของผมแล้วแล้วก็ เพื่อนๆสามารถทำการสนับสนุนผมได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชม พูดคุยกัน ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย